Shri Dhanalakshmi.
ลักษมีชยันตี เป็นวันคล้ายวันประสูติของพระแม่ลักษมี ผู้ที่เกิดจากฟองน้ำตอนกวนเกษียรสมุทร และเป็นพระชายาขององค์พระวิษณุนารายณ์ค่ะ โดยในปีนี้จะตรงกับวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยผู้ศรัทธาจะตกแต่งหิ้งบูชาหรือเทวรูปอย่างสวยงามค่ะ และถวายดอกบัวสีชมพู เครื่องประดับสาหรี เครื่องหอมต่างๆ และขนมค่ะ ทำการขอพรเพื่อให้ท่านช่วยเรื่องโชคลาภ ทรัพย์สิน และกำจัดหนี้สินให้หมดไป อีกทั้งยังสามารถนำสมุดบัญชีและกระเป๋าสตางค์ที่ใช้เป็นประจำ นำขึ้นพานถวายให้พระแม่ประทานพรให้เราได้อีกด้วยเช่นกันนะคะ บทบูชาพระแม่ลักษมี
ॐ महालक्ष्मी च विद्महे विष्णुपत्नी च धीमहि तन्नो लक्ष्मीः प्रचोदयात्।
สถานที่สักการะบูชาพระแม่ลักษมี ตึกเกสรวิลเลจชั้นสี่ วัดแขกสีลม วัดวิษณุสาธร วัดเทพมนเทียนเสาชิงช้า และวัดไผ่เงินโชตนารามค่ะ
ॐ श्री दुर्गा देवी नमो नमः।